สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกัสนะครับผมที่ปรึกษาด้านการขายนะครับรถยนต์มือสองครับโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาร์สาขาบางนากม 4.5 นะครับ วันนี้นะครับกัสมีรถที่จะ พามาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ก็เป็นรถ City นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น 1.5V นะครับผมเป็นรุ่นที่ Minor Change แล้วนะครับ ดูได้จากตัวไฟ Daylight นะครับผมแล้วก็กันชนด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นก่อนปรับโฉมเป็นรุ่น 1.0 Turbo นั่นเองนะครับ คันนี้เป็น ปี 2018 นะครับผมภายนอกของเขาก็จะมา ด้วยสีดำนะครับผมคันนี้นะ กัสบอกเลยว่าทาง Summit Honda Used Car ของเรานะครับ ได้ทำการปรับสภาพสีนะครับ ภายในภายนอกนะผมตรวจเช็คทั้งหมด 200 รายการแล้วนะครับผมจึงเป็นรถ Used Car ที่พร้อมใช้แน่นอนนะครับ คันนี้นะครับทาง โชว์รูมของเรานะครับ ได้ปรับราคาพิเศษเลยนะครับ จำหน่ายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะผมราคานี้เฉพาะจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะ และราคานี้นะครับสำหรับ City ล็อตนี้นะครับมีจำนวนจำกัดเท่านั้นเองนะครับและบอกเลยว่า สีดำคันนี้นะครับ สภาพภายนอกสวยมากนะครับผม อ่ะอย่างนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวกัสจะพาทุกๆท่านนะครับ ไปชมนะครับความสวยงามนะครับ ทั้งภายในภายนอกของ City สีดำคันนี้กันว่าจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับ พนักงานบริษัทนะครับผมเงินเดือนประมาณ 14,000 บาท ก็สามารถออกรถ City คันนี้ได้แล้วนะครับผม ยังไงถ้าสนใจนะครับผมก็ลองโทรมาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีเบอร์ติดต่อไว้ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยได้โทรไว้สอบถามนะครับ ข้อมูลตัวรถหรือว่าข้อมูลการจัดไฟแนนซ์นะครับผมทาง Summit Honda Used Car ของเรานะครับ ก็ เปิดบริการนะครับผมที่โชว์รูมเนี่ย โชว์รูมบางนาของกัสนะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับผมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจุด30 น จนถึง 19 นะครับผมหรือว่า 1 ทุ่มตรงเลยนะครับผมลูกค้าพนักงานนะครับผมที่เลิกงาน 5 โมงหรือว่า 6 โมงเย็นนะผมก็สามารถนัดหมายกับเซลล์ทางโชว์รูมนะครับผมเพื่อ ขึ้นมาดูตัวรถได้นะครับผมอ่ะอย่างนั้นเพื่อไม่เสียเวลาละกันนะครับ เดี๋ยวก็จะพาทุกๆท่านนะครับ ดูรีวิวนะครับผมความสวยงามของเจ้า City นะครับผม 1.5V นะครับผม Minor Change นะครับปี 2018 ในราคา 399,000 บาทคันนี้กันครับ